เดินเต็มเลยเดินเต็มไปเลยแค่กล้องผมขอหลบให้ผมดิ้นเนี่ย
และก็ท่านสจนะคะเจอกันก่อนกับงานวัฒนธรรมเสน่ห์วิถีถิ่นวิถีไทยนะคะที่ทางจังหวัดระยองเราเนี่ยร่วมกันกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองแล้วก็
ชาติกู้แผ่นดิน ตัวกูนั้นเพียงแค่หมายใจให้ชาติกลับมาเป็นปึกแผ่น โดยมิต้องเป็นทาสชาติใดในใต้หล้า กูจะทวงเอกราชกลับสู่ชาติไทยอีกครา
พระนครนะจ๊ะ
เอ ถ้าพ่อพลับที่เป็นขุนนางเก่าที่ว่า ฉันน่ะมี แต่ถ้าเป็นพระที่ชื่อพลับ ฉันน่ะพอรู้จักจ้า หลวงพ่อพลับที่วัดตากรำน่า
แม่พ่อครูนี่โปรยเสน่ห์ได้ทุกที่จริงๆ ไปกันเถิดพ่อครู
เออเออไปกัน
สองครับ โอ้โหท่านนี้มี เอฟ ซี ด้วยนะ ร่วมด้วยคุณวรินทร์บุญมาครับรับบทนายยอดมหาดเล็ก คุณผู้พิทยาจังหวัดระนอง พี่น้องนักแสดงท้องถิ่นนะครับ ชาวบ้านตำบลกร่ำและเทศบาล
เป็นบ้านเกิดของบิดาของสุนทรภู่ อนุสาวรีย์สุนทรภู่ก่อตั้งแล้วเสร็จ เมื่อเปิดอนุสาวรีย์สุนทรภู่อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเฉลิมฉลองสามวัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ได้มาพบท่านวันนี้ที่บ้านกร่ำ กระผมขอเรียงร้อยถ้อยสถาน ณ อนุสาวรีย์ที่กลางลาน วันเกิดท่านสุนทร
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ดอกเตอร์ปิยะปิตุ ท่านนายอำเภอแกลง ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุนทรภู่ คณะกรรมการจัดงาน ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารภาคเอกชน
ครับเรียนเชิญครับสามท่านครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ครับและเดี๋ยวสักครู่นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดอย่างเป็นทางการนะครับงานวันสุนทรภู่กวีเอกจังหวัดระยองครั้งที่ ครั้งที่ ครั้งที่